เฮ้ยทำไมท่านเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นหมากงอก แล้วจะลากผมไปไหนเดินใช่ยังคนไรเดินนะ
เฮ้ย ฮะ กดตัว W เดิน
ท่านปล่อยผม
แล้วเราจะออกยังไงท่านมิ้น
กด W โดด
โอ้ยตัวสับสน
เอา เอามาดิเอาดิ เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยครับมีคนทรมานหมาครับคุณมิ้นเราจะออกยังไงวะท่าน เอ้ยหรือว่าปีนกำแพงไปวะเออ โจดจุ๋ม
ก็ได้ก็ได้
เออ
ก็ได้
เอออ่าอ่าเออ อ่าเบ่งพลัง
เออ
อ่า
ไป
อ่าแขนจะมันหมดแรง
ไปอยู่กูละ
ไอ้แขนหมดแรงแล้ว ไอ้จุดจับกล่องมาตี ไอ้เฮ้ย ท่านมิ้นผมว่าไม่ใช่ทางนี้หรอท่านใช่ทางนี้จริงเหรอท่าน
มันต้องไปเอา
A few moments later.
ไปไหน
เอ้ยเราเดินไปไหนอ่ะ นี่เราต้องทำเป็นหนึ่งเดียวกับ
มันเล็งยากมากเลยอะเอา
เป็นหนึ่งเดียวกับไม้ท่านเป็นหนึ่งเดียว เอ้ยท่านขับอะไรผมรับได้นะท่านขับอะไร ไปเลยท่านมิ้นถ้าจับได้ถ้าจับข้างหน้านะครับถ้าจะไม่จับข้างหน้าก็ไม้จะหล่นลงไปนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยนึง
เราจะวางไว้อะ
ใช่
ได้อะ
มีคนปล่อยไม้ครับ เราอาจจะต้องเอากล่องมาทับไม้ปะ เฮ้ยใช้หลักสากล ไม่อาจจะต้องวาง <laughs> ผมเอาตัวช่วยมาแล้ว อาจจะต้องวางไม้บนนี้นะแล้วเพิ่มความสูงไว้หน่อย ตึง <laughs> ท่านมินครับ หลบทางหน่อยนะครับ เอาไปโดดแล้วก็เราไปชนกันตายนะครับ
มันปล่อยลูก
เอาไม้ไป
ไม่ถึง
<laughs> เอาไม้ลงไปก่อนนะครับ ช่วยกันเอาไม้หลบไปก่อนนะครับอะไรคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันถึง
อยู่ดีมันคือมันก็ลงมาจากท้องฟ้าคืออะไรอ่ะ
มันคือเขาไปอะว่าเราติดตรงนี้นานมาก
ตัดต้นไม้
ต้นไม้อ๋อเราต้นไม้หาขวานโอ้
อ่ะเปิด
ย ทะลักเลวอะชีวิต
เอ้ยท่านมินท่านพยายามหันเมาส์สูงๆไว้ มันวันนั้นมันจะไปถึงแน่เหรอ
เอาผมยกให้
อ่ะ เอ้ยมีขวานท่านน้ำมนต์มีขวาน เออเหวี่ยงแขนของฉัน <laughs> ไม่ไหวอะครับไม่ไหวอะ
เดี๋ยวผมยกให้
แล้วต้องต่อตัวนะเดี๋ยวผมไปเอากล่องเข้ามาเพิ่มก่อน
อ๋อเอาเรืออ่อนแรง
คุณมินครับเปิดประตู <laughs> เข้าไม่ได้ครับ ต้องเปิดประตูแล้วนะครับ
เอ้ยแป๊บนึงครับติดหัว
ผมเปิดประตูไม่ได้นะครับ เออ ต้องเออ
เราจะยืนให้กำลังใจเลย
สักนิดนึง เอ้ยวางเอ้ยท่านพี่
ไปเลย
ท่านทำลายความฝันผมมาเลยอยู่ผมเปล่าจัดแนววางเมื่อกี้
เกี่ยวเล่นยาวอะไรมันควบคุมยาวมาก เอ้ย ชันไปอ่ะ
ต้องเดินขึ้นแล้วล่ะครับ โดดรัวๆครับได้หรือไม่ วิศวกรกำหมัด
มันลื่น
วิศวกรกำหมัดแล้วนะครับ
ไม่ได้เอาไปจับเองก็สักหน่อย
เดี๋ยว มันเอากล่องต่อนะปะ
จับของใหญ่จับอะไรของเล็กอะไร
จับกล่องใหญ่นะครับทำไม
เออ ไอ้ครับ เออ เออขึ้นไป ขึ้นไป
นาสิพินยา นะครับ
ขึ้นไปขึ้นไป
ขวานของฉัน
ขึ้นแล้วขึ้นไปตีต้นไป โอเค
เอ้ยได้แล้วขวานของฉัน ระวังขวานลงมา
เอาขวานไปถู
ถูซ้ายถูขวา
เย้ได้แล้ว
ก็ถูซ้ายถูขวา
เราเอาของ
ท่านพี่ท่านไปให้ได้แล้วท่านผ่านคนเดียวนะท่านหมดนะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โดดลงไปก็ได้โดดลงไปโดดลง เล่นอย่างยาก เออดีๆนะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระดึบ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 ไปกระดึบไปแขนของฉันอย่า
โดดไป
เวียงเวียงอย่าโอ้ยสวมวิญญาณลิง ไอ้สวมวิญญาณลิง ไอ้สวมวิญญาณลิง
เราไป
อย่า สวมวิญญาณลิง
ตก
สวมวิญญาณลิง
ดันตัวเองขึ้นดันตัวเองขึ้น
กำลังบันทึกถ้าลองฆ่าตัวตายเลยมันขึ้นมากำลังบันทึกแล้ว
เย่ละ แล้ว
ตกออกมา
เย่
ไอ้เย่บ้าทันที
ใช้เวลาประมาณ20 นาที ดัดไม่ได้อะ
ตรง นี้มันมีกรงอะไรไม่รู้อะหรือว่าเราต้องโหนกรงเข้าไปวะ
คน
โหนกรงเหรอ
แทม
เออได้เวลาสมยันลิงแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ๊บอย่า เอาละผมสวมวิญญาณลิงแล้วเรียบร้อยแล้ว เป็นหมาที่มีหางแล้วตอนนี้ หางยาวเฟื้อยเลย เออขึ้นไป ขอร้องละเออ ลงมาสิ
เอ้า
ท่านมินลาก่อนนะท่าน ท่านลองกลับไปดูแล้วคือมันมีทางไหนเปิดปะ เอ้ย
แป๊บนึง
ได้นี่มา มันคืออะไร
ได้
มันคือลูกอม ลูกอมสีทอง
<laughs> จับอกทำไม
อะไรกันจับฐานแล้วแน่ เอออย่า ไม่ใช่ลูกถ่านถ่านลูกถ่าน ถ่านลูกถ่านไม่ใช่ล้างลูกล้างเอาไปเอาถ่านลูกถ่านโอ้โอ้โอ้
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไปแล้วไปแล้ว
อีกก้อนหนึ่งทำไงอะ
ก็ทิ้งไว้นั่นก่อนแล้วกัน โอ้ เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้ไฟไหม้ บูชายันแล้วจังหวะนี้ โอ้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  สำเร็จแล้ว ออกเป็นกุญแจ ออกเป็นแจกุญแจ <laughs> เอาเสียบไปตรงอ่ะ ขอโทษนะครับ เออ พอ ต้องเสียบให้ตรงด้วยเหรอครับ ค่อยๆนะครับ เสียบไปแล้ว ไข่ยังไง ไอ้ไข่ยังไง เสียบไปแล้วไข่ไม่เป็นโอ้
ใช่เหรอมันต้องเข้าไปอีกหรือเปล่า
ต้องเข้าไปอีกเหรออึ๊บ
เอ้ย
โอ้ยากจริงแค่การเสียบกุญแจแท้
เออ
ทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า
เลยเลยเลย
มันมีทางไปมันมีทางไปข้างบน3 2 1ไป อึ๊บ เอาละ จ้ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยนะ
เอาหมดออก
โอเค ไปบันทึกแล้ว
ไปถึง
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ
แล้วก็หมดกันเลยแล้วโอ้
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นไม่มีครับมินเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ ยืนขิงไว้ก่อน ยืนขิงก่อนยืนขิงก่อนไป
แย่เลยไปเลยดือ
เออ อ่ะ อ่ะ โหยโหยโหย โอ้
อ๋อมันคือลิฟต์
ทางนี้เป็นเครื่องปั่นเหมือนเครื่องปั่นไฟเลยทุกอย่าง
เราต้องใช้ถ่านเราใช้ถ่านเราไม่มีถ่านเราขึ้นลิฟต์ไม่ได้
ทางนี้เหมือนเป็นเครื่องปั่นไฟเลยผมปั่นอยู่ ปั่นไฟเพื่ออะไร
เราไปดูเครื่องปั่นไฟก่อนนะ
ถ้ามีผมอยากจะบอกว่ามันต้องโดดนะท่าน
เออ
กลับมาก่อน
ไหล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 
มันต้องโดดท่าน กลับมานี่ครับท่านมิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทางลัดเด้อ
<chuckles>
ขึ้นทางไหนต่อนะทางนี้นะ โอ เค เจอทางไหนก็แล้วแต่ทางไปเอามัน ยากมากๆ ถ้ามิ้นเดี๋ยวผมโยนถ่านลงไปให้ท่านได้ปะ ท่านอาจจะต้องมาเอาเองนะผมไม่อยากลงไปข้างล่างแล้วถ้ามิ้นท่านเดินตรงมาอีกเดินตรงมาอีกเดินตรงมาตรงมาข้างหลังข้างหลัง
เอาอยู่นะ เอาแผ่นไม้ออก
นั่นแหละผมถ้ามองมาข้างบนนะผมโยนถ่านลงไปแล้ว เห็นปะ
ไว้ลงนะ
นี่โยนไปแล้ว
โอเค
ต้องปั่นให้แรงพอ
ว่าผมมองไม่เห็นเลย
ถ้าเราปั่นแรงไม่พอแล้วไฟมันจะลดอะ หมุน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 ต่อไปแล้วนะ ได้ละ อ่ะท่านมินคนละก้อน
เออ แผงคนละก่อน
เออไปไหนอะ
คืนนี้ เออล่วงล่วง ลง <chuckles>
ประหารครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีคำแก้ตัวอะไรใดทั้งสิ้นประหารอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเกิดขึ้น <chuckles> กลับไปเอาใหม่ ต้องหมุนใหม่อีกเหรอ หรือว่าต้องไปเอาใหม่เลยอ่ะ
น่าต้องไปเอาใหม่เลย
เออ เออ
เอ้ยเอ้ยเบ่งกล้ามโชว์เลยท่านเบ่งกล้ามโชว์
<chuckles>
เออสู้ๆฮะเบ่งกล้ามว่า
จริง
เออผิดฝั่งหรือเปล่า
เอ้า เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนี่ ขอไปวางใหม่
เออผิดฝั่งหรือเปล่านะครับ ไป คุณ ทำได้
ไอ้ชา
คุณทำได้
ไอ้ชา
ต้องออกแรงมากกว่านี้หน่อยนะครับ
ไอ้ชา
ยก
ยกไม่ขึ้น
ให้ตรงช่องนะครับโอ้
เออได้แล้ว
ไปขึ้นลิฟต์แล้วกดสวิตช์
กดปุ่มข้างบนได้
ยังไงเด้อ โอ้ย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 
<chuckles> จบแล้ว
เฮ้ย
จบยังอ่ะต้องลงมาข้างล่างอ๋อ
เฮ้ยภาพเมื่อกี้มัน
ของไปแล้วเนี่ย
ฉันไปเยี่ยมชม
คอนเทนต์คอนเทนต์
มนุษย์ต่างดาวมาเลย
คอนเทนต์คอนเทนต์
เอาผ่านแล้วโอ้
เอ๊ะ
เอาด่านสองแล้วโอ้
จบแล้ว
อัดมาชั่วโมง20พักก่อนไหมเอา